โอ้ย เจอกัน EP 2ครับพี่น้องสวัสดีครับอยู่กับช่องพี่ตูนดั้มซิ่งบ้านช้างนะครับ ตอนนี้ได้เอารถไถ L47 ของพ่อมาช่วยดึงอีกแล้วครับ นี่ครับจะรวมพลังแล้วครับวันนี้ก็ อยู่กับคูโบต้าครับ นี่ กับ กู้ภารกิจนะครับ รถไถ L5018 นะครับ ตอนนี้ก็ยังติดลมยังไม่ขึ้นนะครับ เลยต้องใช้รถไถ2 คัน
113แรงนะนี่3 คันนี่
จักแล้ว
113 แรงนะ
ปาด <laughs> เนี่ยมาดึง L5018 ครับ อันนี้ยังติดลมอยู่ครับ รวมพลังครับ36กับ47ครับ
เคยเห็นไหม คูโบต้า113แรงมาดิ
ดูครับว่าจะขึ้นไหม ถ้าไม่ขึ้นเนี่ยเดี๋ยวจะเอามาอีกคันหนึ่งครับ เดี๋ยวจะเอา
เคยเห็นไหมคูโบต้า 113 แรงมาดิ
57 มาเลย นี่ เอา
อยากเห็นมาดูกับภู
เป็น น่าจะเป็นดิน ดูทรงแล้ว ดินนี้ดูดพอสมควรครับ มันจะเป็นดินสมองนะพี่น้อง อ่ะ <laughs> เดี๋ยวเรามาดูครับ กับการกู้ภารกิจ L5018 ครับติดลม ใช้รถไถ2 คันช่วยกันดึงนะครับ จะเป็น L36 นะครับ L3608 นะครับ กับ L4708 นะครับพี่น้อง ตอนนี้กำลังทำการใส่สลัก เพื่อจะทำการกู้ดึงนะครับพี่น้อง โอ้ งาน meeting คูโบต้าเลยครับ เดี๋ยวรอดูอีกครับถ้าไม่ขึ้นก็จะ น่าจะเอาคันใหญ่มาช่วยดึงนะครับ โอ้ช่วงนี้ รถไถติดลมเยอะนะครับ เขาน่าจะใส่สลัก อีกคันหนึ่งยังไม่ได้ครับ โอ้ มิทติ้งคูโบต้าเลยครับพี่น้อง อาจารย์มาใส่ได้บ่
ก็ได้
เป็นอย่าง
น้อย
โอ้ตอนนี้ใส่สลักไม่ได้ครับ
ต้องไปเอาเสียงมันมา
เอาหนามันก็ได้
เอา ไปใส่ฐานกินเจ้า เออเอา ต่อเจ้าค่อย
อันนี้ใส่ สลัก ยังไม่ได้นะครับเพราะว่าน่าจะเป็น รูมันเล็กหรือเปล่า เดี๋ยวจะทำการ น่าจะ เอาตรงหน้าผานดึงหรือเปล่าครับแต่ต้องรอดูก่อนครับ
เพื่อนเอาแค่ฐานหนานะ
อ่ะ ยังไงครับ ตอนนี้ ตอนนี้น่าจะเอาหน้าชนหน้าครับ โอ้
ใจล้างใจล้าง
เออ อยู่บ่
เอาต่อยจุดนึง
อ๋อน่าจะ เสียบ เข้าเปล่า
เอา แล้วท่านก็ใส่ดู
มันจะอยู่ไหมล่ะ ผมกลัวสลักมันจะเด้งก่อนนะ โอ้น่าสลักน่าจะไม่พอครับ เดี๋ยวจะช่วยพ่อใส่สลักนี่นะ ฮะ ตอนนี้ก็จะทำการกู้แล้วครับ เดี๋ยว ไอ้ ใบมีดลอตเตอรี่มันจะหัก อีกคันหนึ่งก็ดึง มานี่ครับอีกคันหนึ่งก็ดึง อีกฝั่งครับนะ ไป ได้ไหม ไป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  โอ้ขึ้นอยู่ครับพี่น้องไปไป ไปไปไป โอ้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  เดี๋ยวพอ เอ้โอ้ย นี่ครับต้องใช้สองคันครับช่วยเหลือกันครับ อย่างนั้นไม่ขึ้นครับพี่น้อง โอ้ย นี่ครับ ขึ้นแล้ว เสียเวลาเป็นชั่วโมงครับ กับการกู้ภารกิจรถไถ L5018 นะครับพี่น้อง ตอนนี้ก็ได้ขึ้นแล้ว นี่ครับ โอ้น่าจะเป็นดินสมองครับ โอ้ ฮะ นี่ก็จะไป เดี๋ยวพ่อจะไป ทำงานต่อครับ ไปไป เรียบร้อยครับ กูภารกิจเสร็จเรียบร้อยพี่น้อง โอ้ ถ้าไปมีอีกคันหนึ่งก็ น่าจะไม่ขึ้นนะครับ นี่ก็เสียเวลาไป หลายชั่วโมงอยู่นะครับ อ่ะ ก็เดี๋ยวจะ ทำงานต่อครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงแค่นี้ครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยครับสวัสดีครับ